มีหลักไวยากรณ์ต่างๆที่สำคัญ เช่น การใช้ verb to do verb to be verb to have modal verb tense linking verb เป็นต้น
แต่เสียงอย่างเดียว โอเคครับผมวันนี้นะครับเข้าในเนื้อเรื่องกันเลยดีกว่าครับนะหน้าที่ 28 แล้วนะครับ หนังสือ Upbeat 4 นะครับ ภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นม.4 นะครับผม ในเนื้อเรื่องนะครับผมโมดูล2นะครับ หน่วยชี้วัดที่ 2 แล้วนะครับ The Blue Planet หัวเรื่องก็คือโลกสีน้ำเงินนะครับ Traveler's Tale นะครับ เป็นการบอกเล่าเรื่องต่างๆของนักเดินทางนะครับนะก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนนะครับ Lead in ให้ tell the class as many type of holiday นะครับ ให้เล่าเกี่ยวกับวันหยุดระยะยาวนะครับ เท่าที่จะเป็นไปได้ เช่น package holiday วันหยุดระยะยาวมีแพ็กเกจอะไรบ้าง beach holiday นะครับ วันเที่ยววันหยุดที่ไปเที่ยวชายหาดนะครับ ไป sailing ไปแล่นเรือนะครับ ไปนั่งเรือใบเล่นเป็นต้นนะครับ as you can in 1 minute นะครับ ให้เวลา 1 นาทีเท่านั้นนะครับให้นักเรียนเล่ามา ข้อที่2นะครับ ให้ look at the adverts ให้ดูในคำโฆษณานะครับ ในหน้าที่ 29 What type of holiday do they advertise ว่าพวกเขานั้นโฆษณาเกี่ยวกับวันหยุดระยะยาวชนิดไหนนะครับ วันหยุดระยะยาวนะครับ ก็มี walking holiday นะครับนะก็คือไปเดินเล่นนะครับ skiing holiday วัน holiday ไปนั่งเรือใบไปเล่นสกีโทษทีครับ surfing นะ holiday ก็ไปเล่น windsurf นะครับ cultural holiday ก็ตามวัฒนธรรมประเพณีต่างๆ water sport holiday นะครับ ก็ไปเล่นกีฬาทางน้ำ adventure holiday ไปผจญภัยนะครับ camping holiday ไปตั้งแคมป์ cycling holiday ไปปั่นจักรยานนะครับ safari holiday ก็ไปชมสวนสัตว์เปิดนะครับ เป็นต้นนะครับนะทีนี้ให้ listen to radio adverts นะครับ ให้ฟังคำโฆษณาทางวิทยุนะครับ What type of holiday are advertised ว่าเขาโฆษณาเรื่องวัน holiday แบบไหนนะครับผม มาฟังคลิปเสียงดูครับ
Unit 4. Traveller's Tales. Exercise 2, page 28.
How about a 7-day hiking holiday in the magnificent Scottish Highlands? Enjoy breathtaking views, ancient forests, mountain walks, and traditional Scottish hospitality at its best, with full accommodation in historic Inchree Castle, all for only $1,030 per person. Looking for an action-packed winter break? Then come to Gstaad, Europe's top alpine ski resort. A great program of winter sports events, plus cozy accommodation in lovely Swiss chalets. And there are special discounts for children under 12. All prices include 7 nights accommodation, starting at $1,300 for adults and just $650 for children. For further details on these or any of our other incredible holiday offers, simply call 0626 555 0708 or visit our website at www.vestatravel.com.
โอเคนะครับผมคลิปเสียงจบไปแล้วนะครับผมนั่นคือคำตอบก็เป็นวัน holiday เกี่ยวกับ a 7 day hiking holiday นะครับ in the Scottish Highland ก็คือเป็นการเที่ยววันหยุดนะครับนะในประเทศสกอตแลนด์นะครับผมเป็นเวลา 7 วันนะครับ ไปชวนไปปีนเขากันนะครับนะ hiking แล้วก็คลิปที่ 2 ก็คือ an action packed winter break at ski resort นะครับ ก็คือไปเที่ยวที่รีสอร์ทนะครับในการเล่นสกีนะครับ มีแพ็กเกจให้เรียบร้อยเลยในฤดูหนาวนะครับ สวัสดีนะครับ คุณเย็นเพื่อนรักนะครับนะ FC ครับ <laughs> โอเคครับ ขอบคุณครับไปต่อนะครับนะ The people in picture 1 to 4 live in the USA and are all trying to choose a holiday. ผู้คนในรูป 1-4 นั้นนะครับ อยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกา และพวกเขานั้นกำลังพยายามที่จะเลือกholiday นะครับ ว่าจะไปในวันไหนดีนะครับ จะไปเที่ยวที่ไหนดีในหน้าที่ 29 ซึ่งหน้าที่ 29 เราจะเรียนต่อจากนี้นะครับ ดังนั้นมาดูกันก่อนนะครับว่าบุคคลทั้ง 4 นั้นมีความคิดอย่างไรนะครับ แล้วเราก็ไปเปรียบเทียบกับในหน้าที่ 29 ว่าholiday แบบไหนถึงจะ match หรือว่าถึงจะเข้ากันได้นะครับ โดยเขาบอกว่า read the text นะครับให้อ่านเนื้อเรื่อง underline แล้วก็ขีดเส้นใต้ the keyword keyword นะครับก็คือคำที่ไขปริศนา คำที่นำไปสู่การไขปริศนานะครับ Then และแล้ว read the advert และแล้วก็ให้อ่านโฆษณาในหน้าที่ 29 and underline anything และก็ให้ขีดเส้นใต้บางสิ่งบางอย่าง that match ซึ่ง match การเข้ากันได้นะครับ up with what the people want ในสิ่งที่ผู้คนเหล่านี้ทั้ง 4 คนต้องการ In pairs นะครับ จับคู่กับเพื่อนๆนะครับ Decide which of the holiday A ถึง F ให้ตัดสินใจว่า holiday ในข้อ A ถึง F ในหน้าที่ 29 ที่จะเรียนต่อไปนั้น is most suitable for the people 1 to 4 ว่ามันเหมาะสมกับ ผู้คนใน 1-4 ดังต่อไปนี้หรือไม่นะครับ คนแรกก็คือแดนนี่และลิซ่านะครับนะกลุ่มแรกนะครับนะแดนนี่และลิซ่า have been married for 10 years and are planning a special holiday. แดนนี่และลิซ่านะครับได้แต่งงานมาเป็นเวลา 10 ปีแล้วนะครับ แล้วก็วางแผนที่จะไป holiday ที่พิเศษนะครับ They both like exotic places. พวกเขาทั้งคู่นั้นชอบเหมือนกันนะครับ ก็คือชอบสถานที่ที่แปลกที่ใหม่ ๆ นะครับผม They both like places and wildlife photography แล้วก็ชอบไปถ่ายภาพสัตว์ป่านะครับนะ They are looking for an unforgettable holiday full of surprise. ทั้งคู่นั้นตั้งความหวังไว้ว่านะครับ จะไปเที่ยววันหยุด holiday ที่ ยากที่จะลืมเลือนนะครับนะ คือ ประทับใจฝังใจนะครับนะและสร้างความเซอร์ไพรส์ให้ตลอด นั่นคือจุดประสงค์ของทั้งคู่ ดังนั้นทั้งคู่นะครับ ถ้าไปดูในหน้าที่ 29 ซึ่งจะเรียนต่อไปนี้นะครับ ก็จะคู่กับข้อ F นะครับ นักเรียน ตรงนี้ให้นักเรียนใส่ตัว F ตัว E โทษทีครับ ข้อ E นะครับนะใส่ตัว E ลงไปนะครับ เรียนกับครูพินายนะครับ คุณครูเฉลยละเอียดนะครับ แต่ว่าไม่ได้เขียนให้นะครับ เพราะต้องการให้นักเรียนนั้นเข้ามาฟังทุก ประโยคนะครับ ที่คุณครูแปลไปนะครับ นักเรียนก็จะได้เกิดความรู้นะครับนะนี่คือสไตล์การสอนของกระผมนะครับ มาดูคนที่สองนะครับ ชื่อว่าอีริกนะครับนะ อีริกนั้นนะครับ want to go somewhere special to celebrate his 50th birthday this year. อีริกนะครับต้องการที่จะไปที่ใดสักแห่งหนึ่งนะครับ ที่เป็นที่ที่พิเศษหน่อยเพื่อที่จะฉลองครบอายุ 51 ปี 50 ปีนะครับนะในปีนี้ He is interested in ancient history. สิ่งที่เขาสนใจนะครับก็คือเป็นสิ่งที่เป็นประวัติศาสตร์อันประวัติศาสตร์โบราณนะครับนะ สถานที่ที่เป็นประวัติศาสตร์โบราณ He would like to go abroad. เขาก็สามารถไปเที่ยวต่างประเทศได้ด้วยนะครับ But he is terrified of flying แต่นะครับก็เสียนิดหนึ่งคือเขากลัวนั่งเครื่องบินนะครับนะ terrified of flying นะครับ นี่คือรายละเอียดของอีริก ดังนั้นนะครับเมื่อพิจารณาแล้วในหน้าที่ 29 นะครับ ก็จะตรงกับข้อ F เดี๋ยวเราค่อยไปแปลกันนะครับนะว่าข้อ F นั้น มีเนื้อหาสาระ match กันกับจุดประสงค์ของอีริกอย่างไรนะครับ ไปต่ออีก 2 บุคคลนะครับก็คือนิกนะครับ Nick is 26 and he likes his holiday to be action packed. He is very fit and active and love to the outdoors. แปลว่านิกนั้นอายุ 26 ปีนะครับ และเขาชอบไปเที่ยววันหยุดระยะยาวโดยชอบการท่องเที่ยวแบบ action packing นะครับ ก็คือ นำสัมภาระต่างๆไปเรียบร้อยนะครับนะ เป็น backpack นะครับนะ มีกระเป๋าสะพาย backpack ด้านหลัง He very fit and active เพราะเขานั้น มั่นใจตัวเองว่าตัวเองนั้นอายุ 26 ยังหนุ่มยังแน่นนะครับ ยังฟิตและ active อยู่ก็คือยังเข้มแข็งนะครับ แข็งแรงแล้วก็กระตือรือร้น active อยู่ตลอดเวลา and love the outdoor และต้องการที่จะไปเที่ยวในที่ที่โล่งแจ้งนะครับ ไม่ต้องการไปชมในสถานที่ที่ อยู่ในร่มหรือมีหลังคานะครับ ชอบ outdoor. He dream of visiting exotic location ไปสถานที่ใดก็ได้นะครับ ที่เป็นสถานที่ที่น่าตื่นเต้นหรือแปลกๆหน่อยนะครับนะ exotic ดังนั้นข้อ 3 นี้นะครับ ที่จะเหมาะกับนิกก็คือ ในหน้าที่ 29 นะครับ ก็คือข้อ C นะครับ ตรงนี้ตอบข้อ C นะครับนักเรียน มาดูรายสุดท้ายนะครับจูเลียนะครับ Julia is a busy architect and has to be back at work within a week. จูเลียนะครับเป็นสถาปนิกนะครับผมและก็ต้องการที่จะกลับไปทำงานนะครับใน อาทิตย์หน้านะครับนะดังนั้นก็อยากจะไปเที่ยวก่อนนะครับนะ ภายในหนึ่งอาทิตย์นะครับ ต้องกลับไปทำงานแล้ว She is looking for a glamorous, well-organized holiday with the chance to see some beautiful architecture. ดังนั้นเมื่อหล่อนเป็นสถาปนิกนะครับ หล่อนก็ต้องการที่จะไปเที่ยวยังสถานที่ที่ มีเสน่ห์นะครับ glamorous หรือสถานที่ที่ เขาจัดการบริหารบริการได้อย่างเป็นอย่างดีนะครับผมเพื่อที่จะหาโอกาสไปชมสถาปนิกนะครับสถาปัตยกรรมนะครับตัวทีครับสถาปัตยกรรมที่สวยๆนะครับนะ ขอบคุณนะครับนะพี่รอบนะครับนะ ลูกกนกวันช่วยชิดนะครับแหมลูกศิษย์รุ่นแรกของคุณครูนันเลยนะครับขอบคุณมากนะครับ ดังนั้นนะครับผมที่จะ match กับจูเลียก็คือนะครับข้อ A นั่นเองนะครับนะข้อ A ในหน้าที่ 29 นะครับ ตรงนี้นักเรียนเขียนข้อ A ลงไปนะครับ ไปต่อหัวข้อที่ 4 ของหน้าที่ 28 นะครับนะ นั่นคือ listen and read the adverts on page 29 ให้ฟังนะครับคำโฆษณาในหน้าที่ 29 I explain the words in bold แล้วก็อธิบายคำศัพท์ที่เป็นตัวทึบนะครับ then และแล้ว in pair ให้นักเรียนจับคู่กัน ask and answer comprehension question นะครับ ด้วยการถามและก็ตอบนะครับนะความเข้าใจเกี่ยวกับคำถามเหล่านั้นนะครับผม ฟังคลิปเสียงก่อนนะครับ อาจจะยาวนิดหนึ่งนะครับนะ ฟังไว้เป็นทักษะการฟังนะครับ
Exercise 4, page 28. Looking for the ideal getaway? A. Sightseeing in St. Petersburg. 3 nights at the luxurious Astoria Hotel. Russian culture and professionally guided tours. Don't miss the chance to visit this city's most famous landmarks and some of the world's greatest museums. $1,460 per person, all inclusive. B. Mediterranean fun. The Coral Beach Resort in Marbella, Spain, offers relaxing 2-week breaks for all the family. Beachfront hotels with swimming pools, cafes, restaurants, water sports facilities and great nightlife. Sun and fun for everyone. Adults, $2,500. Children, $1,600. 14 nights, including flights. C. Amazon Adventure. Would you enjoy camping and trekking in tropical rainforests? How about the thrill and excitement of white water rafting? If you are looking for action and adventure, this is definitely the holiday for you. $1,700 per person, 6 days, including flights.
โอเคนะครับ คลิปเสียงอาจจะยาวนิดหนึ่งคุณครูตัดสักครึ่งหนึ่งก็ยังดีนะครับ เพราะว่าเราต้องไปฟังคลิปเสียงนี้ในหน้าที่ 29 ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดังนั้นคือ A กับ B คุยกันนะครับ บอกว่า how many nights is the holiday in Saint Petersburg? ในเมืองเซนต์ปีเตอร์เบิร์กนั้นนะครับต้องใช้เวลาการเดินทางต้องใช้เวลาไปพักใน holiday นะครับ กี่คืนคำตอบก็คือ three นะครับ3คืนนะครับ where ที่ไหนนะครับ where ไม่ใช่ where ที่ไหนตัวทีครับ where แล้วก็ใส่ประโยค ดังนั้นมาอ่านตรงนี้ต่อนะครับ Where can you do water sports? แล้วคุณจะไปเล่นกีฬาทางน้ำได้ที่ไหนนะครับ นักเรียน A ก็เลยบอกว่า at the Coral Beach Resort in Marbella, Spain ไปเล่นที่ Coral Beach Resort นะครับ ในประเทศสเปนนะครับ ที่เมือง Marbella Where can you see animals in their natural habitat? แล้วคุณสามารถไปชมสัตว์ต่างๆนะครับ ซึ่งมันอยู่อาศัยในแถบธรรมชาติของมันเลยนะครับนะ natural habitat B ก็เลยบอกว่า at the Białowieski นะครับ อาจจะอ่านผิดนิดหนึ่งนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ National Park in Poland ไปดูได้ในประเทศโปแลนด์นะครับ and the African Safari หรือไม่ก็ในประเทศแอฟริกานะครับ ที่ซาฟารีนะครับ African Safari I suppose you would see animals in their natural habitat in the Amazon too หรือไม่ก็นักเรียนสามารถไปดูสัตว์ต่างๆนะครับ ได้ที่มันอยู่แบบธรรมชาตินะครับ ที่แถบแม่น้ำอเมซอนนะครับ A ก็เลยบอกว่า yes ฉันเห็นด้วยเข้าใจแล้ว ดังนั้น I'm sure you are right คุณก็ตัดสินใจถูกต้องแล้วนะครับ Which is the shortest holiday? แล้วไปเที่ยวที่ไหนล่ะที่ใช้เวลาสั้นที่สุดนะครับนะ เอก็เลยตอบว่า Horizon Mexico นะครับ ไปเที่ยวที่ Horizon Mexico จะใช้เวลาสั้นที่สุด It's only 5 days เวลาเป็นเวลา 5 วัน B ก็ตอบว่า No, it isn't ไม่หรอกนะ ที่เม็กซิโกนั้น 5 วันนี่ยังยาวไปนะครับ ที่สั้นกว่านั้นก็คือ Oh, you are right คุณพูดถูกต้องแล้ว It is sightseeing in Saint Petersburg การไปชมวิวทิวทัศน์นะครับ ที่เซนต์ปีเตอร์เบิร์กนั้นใช้เวลาสั้นกว่านะครับ คือ that's only 3 nights นะครับ ใช้เวลาแค่ 3 คืนเท่านั้นเอง คุณครูแปลให้อย่างนี้นะครับนะสำหรับนักเรียนชั้นม .4 นะครับ ไม่ได้แปลละเอียดเหมือนกับนักเรียนชั้นป .1 ถึงม.3 นะครับนะม .1 ป .1 ถึงม .3 นี่จะแปลทุกคำศัพท์เลยนะครับ ว่าศัพท์ไหนแปลว่าอะไรนะครับนะ ดังนั้นนี่คือสไตล์การสอนของครูอภินันท์โอเคไปต่อครับผมนั่นก็คือหลักการพูดนะครับ ข้อที่ 5 ให้ match the verbs to the prompts ให้นักเรียนจับคู่นะครับทำกริยาต่อไปนี้นะครับกับ กับแม่บทนะครับนะที่เขาให้มา นั่นก็คือว่านะครับคำศัพท์เหล่านี้ก็คือคำว่า enjoy จัดเป็นหัวเรื่องนะครับ category นะครับคำศัพท์คุณศัพท์ข้างล่างนี้นะครับคำศัพท์ไหนที่หมายถึงสนุกสนานนะครับคำศัพท์ไหนหมายถึงการดูการชมนะครับคำศัพท์ไหนหมายถึงไปพักอาศัยอยู่คำศัพท์ไหนหมายถึงการไปเที่ยว คำศัพท์ไหนหมายถึงการเดินทางและคำศัพท์ไหนเกี่ยวกับประสบการณ์ ก็แบ่งหัวข้อออกมาเป็นตัวสีแดงๆอย่างนี้นะครับนะ จากนั้นคำศัพท์เหล่านี้นะครับก็คือ local cuisine นะครับถือว่าเป็นความสนุกสนาน เพราะมันแปลว่าอาหารพื้นเมืองนะครับนะ local cuisine traditional food ก็เหมือนกันนะครับ อาหารพื้นเมืองแปลเหมือนกันเลยนะครับสองคำศัพท์นี้ white water rafting นะครับก็คือไปล่องแก่งนะครับนะก็ถือว่าเป็นความสนุกสนาน ทีนี้ในหัวข้อการไปชมนะครับ ก็มี stunning wildlife นะครับ ไปชม ชีวิตของสัตว์ป่าที่น่าทึ่งนะครับนะ stunning น่าทึ่ง famous landmark นะครับ ไปเที่ยวตามสถานที่ที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ ที่สำคัญของแต่ละประเทศนะครับ rare birds นะครับ ไปชมนกที่หายากนะครับนะ rare birds ส่วนการไปพักอาศัยนะครับ ก็ไปพักอาศัยอยู่ใน luxury hotels นะครับ ในโรงแรมที่หรูหรา ใน beach front hotel นะครับ ในโรงแรมที่ตั้งอยู่ชายหาด ส่วนการไปเที่ยวนะครับ visit ก็ไปเที่ยวใน tropical rainforest นะครับ ในป่าฝนแถบเขตร้อนนะครับ ไปเที่ยวใน famous landmarks นะครับ สถานที่ที่มีชื่อเสียงนะครับนะ Great Museum นะครับ ที่ Museum พิพิธภัณฑ์ที่ดังๆ Go on นะครับผม ไปเที่ยวนะครับด้วยไกด์ทัวร์นะครับ ไปกับไกด์ทัวร์นะครับนะ Experience นะครับ เก็บเกี่ยวประสบการณ์ก็คือ white water rafting นะครับ ไปล่องแก่งก็จะได้ประสบการณ์ หรือไม่ก็ rich history นะครับ ก็คือประวัติศาสตร์ที่ สวยงามนะครับที่ ล้ำค่านะครับนะ rich history ก็ถือว่าได้ประสบการณ์เป็นต้นนะครับ เอาคำศัพท์เหล่านี้มาแบ่งเป็นหมวดหมู่ตามที่คำสั่งเขาให้แบ่งนะครับนะตามนี้เลย คุณครูไปเร็วเลยนะครับ ไปข้อ B ต่อข้อ B เขาบอกว่า look at the adverts on page 29 ให้ดูโฆษณาในหน้าที่ 29 ซึ่งเรากำลังจะเรียนต่อไปนี้นะครับ Which holiday เขาถามว่าวัน holiday ไหนนะครับ Would you choose go on ที่คุณควรจะไปเที่ยวนะครับนะ Use the phrases in example 5A โดยให้ใช้นะครับวลีในข้อที่ 5A ที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับ to discuss in pair แล้วนำมาถกนำมาพูดคุยกันนะครับ โดยการจับคู่กับเพื่อน ตัวอย่างในหนังสือเขาเขียนมาให้ในตัวสีฟ้านี่คือหนังสือเขาเขียนมาให้นะครับ นอกนั้นคือคุณครูนำมาจากหนังสือคู่มือครูนะครับนะนำมาแปลให้นักเรียนนะครับ ในหนังสือเขาเขียนมาว่านะครับ The African Safari seems the most exciting to me because you can see stunning wildlife. What about you? หมายความว่า ใน สวนสัตว์เปิดนะครับ ในแอฟริกันนั้นนะครับ ดูเหมือนว่าเป็นสถานที่ที่น่าตื่นเต้นที่สุดนะครับนะ กับฉันนะครับนะต่อฉัน นั่นก็เพราะว่าคุณสามารถที่จะได้เห็นชีวิตของสัตว์ป่าที่น่าทึ่งนะครับ แล้วเธอล่ะ มีความคิดเห็นอย่างไร B ก็เลยตอบว่า I would like go for นะครับ ก็มาแปลตรงนี้เลยนะครับ I would go ตัวทีครับ I would go for sightseeing in Saint Petersburg. The city is full of the great museums and famous landmarks. ตัวฉันเองนั้นนะครับ อยากที่จะไปชมวิวทิวทัศน์ในเมืองปีเตอร์เซนเบิร์กนะครับ เพราะว่าเมืองนั้นเต็มไปด้วยพิพิธภัณฑ์ที่สวยงามนะครับ และก็สถานที่แลนด์มาร์กอันมีชื่อเสียง แปลว่าอย่างนั้นนะครับนะ A ก็เลยพูดต่อว่า I would choose to go to Mexico. ฉันเองนั้นอยากที่จะไปเม็กซิโกมากกว่านะครับ I would love to experience its rich history. เพราะว่าฉันอยากได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ ในการชื่นชมนะครับ สถานที่ทางประวัติศาสตร์อันล้ำค่านะครับนะ rich history. What do you think? แล้วเธอล่ะมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ B ก็เลยบอกว่า I'd rather go for an Amazon adventure. ฉันเองอยากที่จะไปเที่ยวแถบแม่น้ำอเมซอนมากกว่านะครับนะไปผจญภัย นะครับ แถบแม่น้ำอเมซอน I'd like to be in the tropical rainforest. ฉันอยากจะไปชมป่าฝนเขตร้อนนะครับนะ I would enjoy the thrills of whitewater rafting and camping in such a beautiful wilderness. เพราะฉันอยากจะมีความสนุกสนานนะครับ และก็มีความตื่นเต้นนะครับ ในการล่องแก่งในการไปตั้งแคมป์นะครับ ในแถบที่ทุรกันดารแบบนั้นนะครับนะมันเป็นอะไรที่ ผจญภัยนะครับ adventure นะครับนะ โอเคครับ นี่คือสำนวนการแปลของครูอภินันท์นะครับ คุณครูอาจจะแปลรวดเร็วกระชับได้ใจความนะครับ เพื่อไม่เยินเยอะนะครับ นักเรียนสามารถที่จะมาเรียนกับคุณครูนะครับ เพื่อที่จะได้ความรู้นะครับนะ สอง รูปแบบนะครับคือได้ความรู้การเรียนกับคุณครูอภินันท์และก็ได้ความรู้กับคุณครูที่เรียนกับคุณครูในห้องเรียนนะครับนะเพราะคุณครูอภินันท์นั้นเน้นเอาหนังสือเรียนมาสอนให้นะครับ โอเคครับถ้านักเรียนเห็นว่านะครับการสอนของคุณครูนั้นนะครับนะมีความเข้าใจดีมีประโยชน์ก็สามารถกด subscribe กดไลค์กดแชร์ได้นะครับคุณครูก็ขอขอบคุณไว้ณที่นี่ด้วยนะครับนะ จบหน้าที่ 28 ไปต่อ
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ